โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทองนะครับผมแต่เป็นทรงเป็นแหนบนะเป็นพระที่ติดกับแหนบนะครับ ทรงแหนบ3ห่วงนะอัดพลาสติกตามรูปทรงของแหนบนะครับก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้ว request ให้เป็น3ห่วงเพื่อเดี๋ยวนี้เขานิยมกันเป็นเอาสร้อยมาติดตรงนี้นะครับเขาตะขอสร้อยออกแล้วก็สร้อยห่วงห้อยอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นแนวดิ่งนะเขากำลังนิยมกัน เห็นทำกันไปเยอะนะครับ เป็นกรอบทองแกะลายธรรมดานะครับผมก็ไม่ประซุ้มนะแต่ ด้วยความที่ข้างบนเป็นข้างล่างโค้งข้างล่างโค้งนะครับเขาก็เลยทำข้างบนเป็น ขึ้นมานิดนึงเป็นเหมือนจั่วนิดเดียว ให้มันดูเป็นแบบ เป็นจุด สมมาตรส่วนกลางนะของ center นะก็จะ ขึ้นมานิดหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกแกะลายธรรมดาก็จะเป็นแข้งสิงสลับนะฮะสลับเงานิดๆนะฮะ ก็จะไล่ๆมานะครับเงาแล้วก็แข้งสิงเงาข้างในก็จะเป็นปาดสลับจุนนะเล็กๆเล็กๆเห็นนะครับ เหมือนเขาจุนก่อนยาวๆนะแล้วค่อยปาดให้เป็นเส้นนะมันก็จะดูเหมือนเป็น ถ้าเป็นแข้งสิงล้วนๆยาวๆเลยมันจะดูอึดอัดนะอันนี้ก็จะดูพลิ้วแล้วดูหวานขึ้น ห่วง3รอนนะก็แข็งแรงนะเพื่อความ จริงๆสำหรับการขึ้นรูป เนี่ย3ห่วงแบบนี้ครับ3ห่วงแบบนี้เขาจะไม่ เอาห่วงเนี่ยมาติดตรงนี้นะ ตรงปลายเนี่ยเขาจะเอาห่วงติดตรงนี้ เลยเข้ามานิดหนึ่งเพราะว่ามันจะขาดง่ายนะเคยมีทำไปเงี้ยแถวเนี้ย พอใช้ไปนานๆนะมันฉีกจังหวะจุดดึงของตัวห่วงมันเยอะนะ แต่ถ้าพอล่นเข้ามาเนี่ยความทนทานก็จะสูงกว่านะมันก็เลยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมขึ้นรูปลักษณะแบบนี้เขาไม่ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำไมปกติมีไข่ปลาไม่ติดเพราะว่ามันจะดูตลก ถ้ามีไข่ปลาตรงเนี้ยสำหรับห่วงปกติผมจะมีไข่ปลานะแต่อันเนี้ยมันไม่มีเพราะว่ามันดูมันแข็งแรงอยู่แล้วหนึ่ง แล้วเขาติดไปมันก็จะต้องติดทั้งหมดเลยมันจะตลกเขาก็เลยทำแค่ห่วงปกติขึ้นมานะเป็น3รอนธรรมดา ส่วนข้างๆด้านบนก็เป็นจุนทรายก็มีลายนิดหน่อยนะครับแถวนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นจุนทรายนะยินะฮะแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆนะฮะแถวนี้นะครับ ก็สลับไปสลับมานะให้ไม่ดูบางหรือดูอึดอัดจนเกินไปถ้าลายหมดเลยมันก็จะดูแบบ ดูไม่มีมิตินะดูอึดอัดอึดอัดดูโปร่งๆจะจุนหมดเลยก็ดูโปร่งๆก็เลยสลับไปสลับมานะมันจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ พื้นที่น้อยนะสำหรับแผ่นหลังก็เลยเขาก็จะ แกะลายออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เป็นปาดปาดบวกกระจุนนะเหมือนตรงขอบด้านในตรงนี้นะฮะลายเดียวกันนะตรงนี้นะฮะ ด้านหลังเหมือนกันเลยครับ ด้วยความที่พับลงไปแล้วมันมองไม่เห็นแผ่นหลังแผ่นหลังก็จะ ไม่ค่อยมีลายอะไรมากมายนะครับเรามาพูดถึงตัวกรอบนะกรอบอันนี้นะ3ห่วงนะ สำหรับทรงนี้นะอยู่น้ำแช้ทองอยู่ที่ 7.0 กรัมนะเกือบ2สลึงเลยอีกนิดนึงจะ2สลึงใช้ทองเยอะพอสมควรนะเพื่อความทนทาน มันจะเป็นหนักตรงแผ่นตรงนี้ครับต้องหนาแล้วก็ตรงนี้ต้องหนาให้รับกัน ไม่นั้นมันฉีก เวลารับแรงเขาก็เลยทำมา7กรัมนะสำหรับอันนี้นะ ตัวแหนบนะแหนบเป็นแหนบ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับวงเล็บว่าเจริญนะครับ แล้วก็เป็นยันบ่านะครับยันบ่า หลังเรียบนะหลังเรียบนะครับหลังเรียบยันบ่าหลังเรียบนะ แล้วก็แหนบแกะลายนะจะมีทั้งแบบที่เห็นที่ผมเห็นใน search ใน Google มีทั้งมีลายและไม่มีลายนะครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะบางคนสมัยก่อนทำใส่เป็นนานใช้เป็นนานแล้วเหรียญหลุดออกมาก็มีนะ แต่นี่ยังคงสภาพเดิมนะครับเป็นพระมาเลี่ยมเองนะครับ ก็น่าจะ เขาเรียกไง ของแท้แน่นอนนะครับผม ทรงแบบนี้น่าจะหายากนะครับ ผมไม่รู้ราคาหรืออะไรนะครับก็เสิร์ชตาม Google นะออกมาทั้งหมดที่เป็นที่กล่าวไว้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับ ช่องทางติดต่อ LINE แอดผมจะขึ้นไว้ด้านซ้ายล่างตอนต้นคลิปนะส่วนที่เหลือนะฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ